สวัสดีค่ะ มาอยู่กันกับช่องอารยาพาไปนะคะ วันนี้เราจะไปที่แกรนด์แคนยอนชลบุรีค่ะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ไฟแดงทุ่งสะนะคะ หรือบางคนจะเรียกว่าแยกโรงแรมบ้านสวนนะคะ ฝั่งทางด้านนี้ก็จะเป็นปั๊มน้ำมันบางจากนะคะ ทางด้านซ้ายมือก็คือฝั่งขาเข้ากรุงเทพค่ะ วันนี้เราเปิด จี พี เอส มานะคะ เราก็ไปตามที่ จี พี เอส บอกนะคะ พอข้ามทางรถไฟไปก็จะมีป้ายบอกทางนะคะ เลี้ยวซ้ายค่ะ ที่จอดรถตรงนี้ก็มีค่าจอดนะคะ วันนี้เรามามอเตอร์ไซค์นะคะ ค่าจอดรถสิบบาทค่ะ เดินเข้ามาตรงนี้ก็จะมีร้านขายของนะคะ แล้วก็จะเดินเข้าไปด้านในเลยนะคะ น้ำด้านล่างนะคะ เป็นสีเขียวมรกตเลยนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็ตอนเย็นๆนะคะ คนไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ ด้านนี้ก็เป็นรั้วกั้นนะคะ เพราะติดกับรางรถไฟค่ะ ตอนนี้เราเดินกลับออกมาแล้วนะคะ เราก็จะมาแวะดูที่รางรถไฟหน่อยนะคะ ตอนนี้ก็เย็นมากแล้วนะคะ เราก็กำลังจะกลับกันแล้วค่ะ เราก็กำลังจะกลับกันนะคะ รถไฟก็มาพอดีเลยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบลงเพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้กับอารยาพาไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ